Kitchen Me สวัสดีค่ะ วันนี้เราเอาวิธีการทำข้าวผัดสไตล์เกาหลีมาฝากเพื่อนๆค่ะ มาดูกันว่าผลออกมาเป็นยังไง ก่อนอื่นเราไปเตรียมผักที่จะใส่กันก่อนนะคะ วันนี้เราเลือกเป็นผักสามสีที่แช่แข็งเนาะ ให้เอาไปต้มให้สุกก่อนนะคะ หลังจากนั้นก็จะลวกกุ้งก่อนค่ะ สูตรนี้เราก็จะใส่กุ้งด้วย ถ้าใครไม่ใส่ก็ข้ามขั้นตอนนี้ไปได้เลยเนาะ จากนั้นนะคะไปเตรียมข้าวค่ะ วันนี้เราใช้ข้าวที่แบบซื้อมาจากโลตัสที่เป็นถ้วยๆนะคะ แบบนี้หนึ่งถ้วย ตอกไข่ไก่ลงไปเลยสองฟองนะคะ ข้าวอย่าลืมแช่เย็นก่อนนะคะ ถ้าข้าวร้อนๆจะทำให้ไข่สุกได้นะ เราจะปรุงรสชาตินิดนึงนะคะ ก็จะมีน้ำตาลค่ะ ซีอิ๊วขาว แล้วก็จะมีซอสหอยนางรมค่ะ ไม่ต้องปรุงเข้มข้นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปปรุงอีกตอนที่เรานำไปผัด วิธีนี้ก็จะช่วยลดขั้นตอนนะคะ ในการผัดลงนั่นเองค่ะ จากนั้นไปตั้งกระทะเลยค่ะ ทาน้ำมันเล็กน้อยก็พอนะคะ ถ้าใส่เยอะเกินไปก็จะทำให้ข้าวแฉะได้เหมือนกันนะคะ พอกระทะเริ่มร้อนก็เอากระเทียมลงไปผัดค่ะ ก็เป็นกระเทียมสับกับก้านของต้นหอมนะคะ ใส่ประมาณนี้เนาะ ผัดจนมีกลิ่นหอมนะคะ ค่อยใส่ข้าวลงไปผัด วิธีทำข้าวผัดแบบนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ค่อนข้างง่ายเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ เพิ่งเคยทำนะ แล้วมันก็ค่อนข้างออกมาดีนะคะ ผัดจนแห้งนะคะ แล้วก็ลองชิมรสชาติดูเนาะ ขาดเหลืออะไรก็เพิ่มเติมได้นะ อันนี้ของเราพอมันแห้งแล้วก็ลองชิมมันจืดไปนิดนึง เราก็เลยจะใส่ซอสฝาเขียวลงไปอีกสักเล็กน้อยค่ะ จากนั้นก็ผัดให้เข้ากัน แล้วค่อยใส่พวกผักต่างๆที่เราลวกไว้พร้อมกับกุ้งอะนะคะ ถ้าใครไม่ใส่ผักสามสีก็ใส่ผักอย่างอื่นที่มันสุกง่ายในขั้นตอนนี้ได้เลย สุดท้ายก็โรยต้นหอมซอยแล้วก็ปิดเตาได้เลยค่ะ เป็นวิธีการทำข้าวผัดสไตล์เกาหลีที่ค่อนข้างง่ายนะเราว่านะ แล้วก็ข้าวค่อนข้างร่วนดี อันนี้ก็น่าจะขึ้นอยู่กับข้าวสวยด้วยนะคะ ถ้าหุงแฉะเกินไปก็อาจจะไม่ได้แบบร่วนขนาดนี้เนาะ ลองไปทำดูนะคะ ทำง่ายมากๆ เชื่อว่ามือใหม่ก็ทำได้แน่นอนนะคะ อร่อยด้วยนะ ยิ่งถ้าเสิร์ฟคู่กับพวกพริกน้ำปลาก็น่าจะเข้ากันไปอีกนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ